สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Memorandum นะครับแล้วก็อยู่กับเกม Diablo 3 นะครับเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับครั้งที่ 4 แล้วนะครับสำหรับการรีวิวของเรานะครับวันนี้ก็จะมาอยู่กับอาชีพที่เรียกได้ว่าอาชีพต่อยหนักเตะแรงนะครับอาชีพหลวงจีนของเรานั่นเองหรือที่เรียกว่า Monk นะครับก็วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า Monk เนี่ยมันมีความน่าเล่นยังไงนะครับมีความโดดเด่นอะไรบ้างนะครับอาวุธที่ใช้เป็นยังไงนะครับ resource เป็นยังไงแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ Monk เนี่ยเป็นอาชีพประเภทไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันที่สไตล์การเล่นของ Monk กันนะครับสำหรับวันนี้อาชีพ Monk นะฮะสำหรับใครที่เป็นแฟน Monk ก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะฮะมีคนขอเข้ามาหลังไมค์เยอะมากว่าพี่รีวิว Monk หน่อยนะครับเฮ้ยน้องรีวิว Monk ให้ผมหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะวันนี้ก็จัดให้แล้วนะครับสำหรับอาชีพ Monk ยังไงถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยนะครับผมมาที่สไตล์การเล่นก่อนเลยนะครับสำหรับ Monk นะฮะ Monk นี่มีสไตล์การเล่นที่เรียกได้ว่าหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เข้าไปเดี่ยวๆกับมอนนะครับเข้าไปกลางดงมอนนะครับตีมอนแบบหมู่ๆนะฮะตีมอนรอบตัวนะครับหรือที่เรียกได้ว่าเป็น skill ของ Monk เองก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่กว้างพอสมควรนะครับเป็น skill ที่เรียกได้ว่า มอนหลายๆตัวนะครับที่อยู่ข้างหน้าจอเนี่ยแทบจะโดนกันหมดเลยนะครับสำหรับ skill ของ Monk โดยเฉพาะ skill ระฆังของ Monk นะครับเป็น skill ที่กว้างพอสมควรนะครับโดยเฉพาะ rune ไฟนั่นเองนะฮะทำให้เคลียร์มอนได้เร็วนะครับและ damage ก็ยังแรงด้วยนะครับสำหรับ skill นี้นะฮะ รวมไปถึง skill การต่อยปกติของ Monk นะครับที่เรียกได้ว่าโอ้โหตีรอบตัวกันเลยนะครับสำหรับอาชีพอื่นเนี่ยยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับก็ตีแค่บริเวณด้านหน้าเท่านั้นเองนะครับสำหรับอาชีพอื่นตีแบบ slash บ้างอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ Monk นี่เรียกได้ว่าเป็นการตีรอบตัวไปเลยนะครับ สไตล์การเล่นของ Monk ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปกลางดงมอนนะครับแล้วก็รวบมอนนะครับแล้วก็จัดการตีรอบตัวนะครับทำให้มอนเนี่ยตาย แล้ว damage ก็ไม่ใช่เบาๆนะครับก็ถือว่าต่อยหนักตามชื่อเลยนะต่อยหนักเตะแรงจริงๆนะครับ ทั้ง skill นู่นนั่นนี่นะผมตีกันทีก็เจ็บแสบซวงกันไปนะครับสำหรับ Monk นะฮะแต่ Monk นะครับมี การป้องกัน damage ที่อาจจะยากสักนิดนึงนะครับอาจจะทำให้ถึกได้ยากหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าอยากให้ Monk ถึกเนี่ยของต้อง มีสูงพอสมควรนะครับถึงจะทำให้ Monk ของเราถึกได้นะครับ อันนี้ก็ต้องไปลองปรับ build ลอง set build กันดูนะครับถ้าอยากให้ Monk ของเราโหดแล้วก็ถึกยังไงนะฮะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมว่ามันทำให้ถึกยากนะครับ Monk เนี่ยผมไปเล่นกับสายอาชีพอื่นมาแล้วลองเอามาเทียบกันดูผมว่า Monk เนี่ย เป็นอาชีพที่ทำให้ถึกยากหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ายากเลยนะครับแต่มันก็ยังทำให้ถึกได้นะฮะอันนี้เป็นสไตล์การเล่นของ Monk คร่าวๆนั่นเอง ทีนี้มาดูกันที่อาวุธที่ใช้นะครับ Monk เนี่ยอาวุธหลักๆเลยก็คือสนับมือแน่นอนนะครับ สนับมือหรือว่าหมัดของเรานั่นเองนะครับ เป็นเจ้าพ่อต่อยนะครับ 18 หมัดเชนลองอะไรอย่างนี้เชนหลงอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ไม่ใช่นะครับอันนั้นบัดดี้โลแล้วนะก็ Monk นะครับจะมีหมัดนะครับ หมัดเป็นอาวุธคู่กายเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็จะมีอาวุธ ที่ใช้อีกอาวุธหนึ่งก็เป็นกระบองนั่นเองนะครับ หรือหลายๆคนอาจจะใช้เป็นดาบคู่นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่บิวที่เราจะบิวขึ้นมานั่นเองนะฮะ อันนี้ผมไม่ขอเจาะลึกเรื่องบิวนะครับ แต่ที่เห็นส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นหมัดนะครับ หมัด Legendary 2 หมัดนะครับ เพื่อเอาเอฟเฟกต์ Legendary ทั้ง2มือนั่นเองว่าง่ายๆ คือหมัดชนิดหนึ่งอีกชนิดหนึ่งก็อยู่อีกข้างหนึ่งนะครับ เพื่อเอาเอฟเฟกต์ Legendary นะครับที่มีอยู่นั่นเอง อันนี้ก็เป็นอาวุธที่ใช้ของ Monk นะครับ ส่วนใหญ่ แต่ Monk เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ถือดาบ 2 มือได้นะครับ เป็นอาชีพที่ 2 เลยของ Diablo นะครับ ซึ่งอาชีพแรกก็คือ Barbarian นะครับที่ถืออาวุธ 2 มือได้นะครับ ถือดาบ 2 มือได้ ถืออะไร 2 ข้างได้นั่นเองนะฮะแต่เราจะไม่นับไปถึง Demon Hunter นะครับว่า Demon Hunter เป็นสายเขาเรียกว่าสายโจมตีไกลเนาะ อันนี้ผมหมายถึงสายโจมตีใกล้นะครับที่ถืออาวุธได้ 2 มือนะครับ เพราะว่า Crusader เนี่ยจะถือดาบ 2 มือไม่ได้นะครับ ยังไงก็ต้องเป็นโล่นะครับ ไม่เป็นโล่ก็ต้องเป็นดาบใหญ่ไปเลยอะไรอย่างนี้นะฮะMonk ก็เป็นอาชีพ melee นะครับที่ถืออาวุธได้ 2 มือนั่นเอง ทีนี้มาดูที่ resource นะครับ resource ของ Monk นะครับก็จะเรียกว่าสปิริตนั่นเองนะครับ resource ของ Monk เนี่ยจะต่างกับ Crusader ตรงที่สามารถ เพิ่มค่า regen ต่อวิของมันได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง Crusader เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ Crusader จะอยู่เท่าไหนก็เท่านั้นเลยนะคือ 2.5 ก็ 2.5 ต่อวิตลอดนะครับ แต่ Crusader เขาจะมีการ generate ที่เรียกว่าเมื่อโจมตีเขาจะ generate นะครับ เมื่อบล็อกเขาก็จะ generate ค่า wrath ของเขาเหมือนกัน แต่ Spirit ของ Monk นะครับ Spirit ของ Monk จะมีการเพิ่มค่า regen ต่อวิได้นะครับ จะเพิ่มขึ้นไปเป็น 10 ต่อวิ 20 ต่อวิ 30 ต่อวิก็แล้วแต่เราจะบิวให้มันนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกทั้งยังมีการโจมตีปกตินะครับที่ทำให้ สปิริตของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้น เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ยิ่งโจมตีเร็วเนี่ยสปิริตของเขาก็เพิ่มขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ Crusader คือต้องตีให้โดนนะครับ ถึงจะสปิริตถึงจะ regenerate นั่นเอง แต่ถ้าเป็นการ regen ปกตินะครับ regen ต่อวิเนี่ยยังไงก็ regen อยู่แล้วนะครับ แล้ว Monk เนี่ยจะเป็นอาชีพที่มีเขาเรียกว่ามี option ตรงนี้นะครับเข้ามาในอาวุธอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่ง Crusader จะไม่มีนะครับในการ regen ต่อวิของสปิริตของ Monk นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นระบบ resource ของ Monk ทั่วไปนะครับ คือ ยังไงก็ใช้ skill ได้บ่อยๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดสปิริตของเราเหลือเฟือนะฮะ ไม่ต้องห่วงมากนะครับว่าสปิริตจะหมดนะฮะ ยังไงก็โอ้ยหลังๆนี่ใช้กันได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องลองไปบิวกันดูนะครับว่าต้องการค่าสปิริตเยอะน้อยยังไงนะฮะ เพราะว่าสปิริตส่วนใหญ่นะครับเราจะใช้ในการ จ่ายในการใช้ skill นั่นเองนะครับ skill ส่วนใหญ่ของ Monk ก็จะใช้สปิริตอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีบาง skill นะครับที่ กดใช้แล้วในการโจมตีของเราจะเพิ่มสปิริตได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นการ generate spirit ที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็บาง skill ก็จะใช้แค่ cooldown เฉยๆ คือไม่ใช้สปิริตนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับทั่วๆไปนะครับ คือใช้แค่กดปุ๊บมี cooldown เฉยๆ ไม่ต้องเสียสปิริต อันนั้นก็มีอยู่บ้างนะครับ บาง skill ของ Monk นั่นเอง ยังไงก็ลองจัด build จัด skill กันดูนะครับ ว่าเราต้องการเล่นแบบไหน ก็มาที่การรีวิวเซตนะครับ วันนี้เป็นเซตของ Monk นะครับ เซตแรกนะครับ เซตแรกนี้นะครับมีชื่อว่า Remnant of a Thousand Storm นะครับ เป็นเซตที่ เรียกได้ว่าเอาไว้ไต่ G-Rift Solo G-Rift ชั้นสูงๆนะครับ ถ้ากด Leaderboard ดูนี่ก็จะเห็นเซตนี้หราขึ้นมาเลยนะครับสำหรับเซตนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นเซตที่ได้รับความนิยม แล้วก็เป็นเซตที่มี damage แรงมากนะครับในการต่อยปกติของเขานั่นเองนะของ Monk นะครับ Monk นี่เป็นอาชีพที่ต่อยปกติก็แรงแล้วนะครับสำหรับเรามาดูกันบ้างว่า เซตนี้นะครับมีกี่ชิ้นนะฮะมีอะไรบ้างนะครับ หน้าตาของเซตก็เป็นประมาณนี้นะครับ มี ถุงมือนะครับ มีเกราะไหล่มีหมวกนะครับ มีเสื้อมีกางเกงมีรองเท้านะครับ เหมือนเซตอื่นๆทั่วไปนะครับ คือไม่มีอาวุธแล้วก็เครื่องประดับ มาเสริมนะฮะก็จะเป็นเซตที่เรียกได้ว่า 6 ชิ้นพอดีเป๊ะนะครับ ทีนี้มาดูที่เอฟเฟกต์เซตกันนิดนึงนะครับ บอกเลยว่าเซตนี้เกี่ยวกับการ buff การโจมตีปกติ หรือที่เรียกว่า primary skill นะครับ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า spirit generator ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันตีแล้วเราได้ spirit เพิ่มขึ้นมา อันนี้เป็นเขาเรียกกันว่า spirit generator นั่นเองนะฮะ ก็มาดูที่เซต2ชิ้นนะครับ effect เซต2ชิ้นบอกว่า spirit generator ของเรานะครับ หรือ primary skill ของเราเนี่ย เขาจะเพิ่ม attack speed ขึ้นไป 25%นะครับ และที่สำคัญยังเพิ่ม damage ขึ้นอีก 100%เลยนะครับทำให้ตีแรงขึ้นนะฮะ แล้วก็ตีเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูที่เซต4ชิ้นกันบ้างนะครับ เซต4ชิ้นบอกว่าถ้าเกิดเรา dash นะครับ เราจะเสียเป็นสปิริตแทนนะครับ 75 นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่มีชาร์จนะครับ คือเอ้ยเราไม่มีสปิริตนะครับ เราก็จะเสียชาร์จในการที่เราจะใช้นั่นเองนะครับผม คือถ้าเกิดเรามีสปิริตเพียงพอเนี่ยชาร์จก็จะไม่ลด แต่ถ้าสปิริตไม่พอเขาก็จะใช้ชาร์จ คือถ้า dashing strike เนี่ยเขาจะเก็บเป็นชาร์จนะครับ เป็น cooldown เป็นชาร์จ สามารถใช้ได้ตามจำนวนชาร์จที่เขามีไว้ให้ นะก็เป็นประมาณนี้นั่นเอง คือถ้ามีสปิริตพอก็จะใช้สปิริตแทนชาร์จนะครับ แต่ถ้าสปิริตไม่พอก็จะใช้จำนวนชาร์จแทนสปิริตนั่นเอง อันนี้ไม่งงนะ โอเค ทีนี้มาที่ full set นะครับ หรือที่เรียกว่าเซต6ชิ้นนั่นเองนะฮะ เซต6ชิ้นนะครับ เป็นการ combo กันระหว่างสกิล dash แล้วก็สกิลโจมตีปกตินะครับ เขาบอกว่าเมื่อเรา dash นะครับ คือ dash โดนมอน dash hit มอนทีหนึ่งนะครับ Skill โจมตีปกติของเรา skill ต่อยปกติของเรานะครับ จะเพิ่ม damage ขึ้นไปถึง 12,500%เลย ถือว่าแรงมากๆนะครับ การต่อยปกติของเรานะครับ dash แล้วต่อยต่อยก็จะแรงขึ้นนะฮะ ทีนี้มาดูกันอีกนะครับ มันมีอีกเอฟเฟกหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเราต่อยปกตินะครับ แล้วเรา dash skill dash จะแรงขึ้น 1,250%นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องต่อย dash dash ต่อยอารมณ์ประมาณนี้นะครับ เซตนี้คือต้อง dash ต่อยต่อย dash อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นการ combo กันระหว่าง2 skill นะครับ ระหว่าง dash กับการต่อยปกติของเรานั่นเองนะฮะ ยังไงก็ลองนะครับ ลองไปบิวนะครับ ลองไปบิวกับ Legendary ชิ้นอื่นๆดูนะครับ หรือว่าจะกดดูที่ Leaderboard นะครับเขาบิวกันยังไงนะครับ เล่นกันยังไงก็ลองทำดูได้นะครับ แล้วก็มาที่เซตที่ 2 ของเรานะครับเซตอินนาแมนต้านั่นเองนะฮะใส่ปุ๊บฟ้ามาทั้งตัวเลยนะครับ เซตนี้ก็จะเป็นออกในแนวที่เรียกว่าลุมยำกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าลูกน้องของเราเยอะเหลือเกินนะครับ เป็น ร่างโคลนนะครับที่เรียกได้ว่าออกมากันเยอะนะครับ จริงๆแล้วจะออกมาแค่ 5 ตัวนะครับ แต่ที่เห็นบนหน้าจอทำไมมี 10 ตัวนะครับ ก็เพราะว่า ผมใส่รองเท้า Legendary นะครับที่ทำให้ ร่างแยกของ Monk นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 2 เท่านั่นเองนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเกิดมี 5 ก็เพิ่มเป็น 10 นะครับ ถ้ามี 1 ก็เพิ่มเป็น 2 นะฮะมี 2 ก็เพิ่มเป็น 4 นั่นเอง อันนี้ก็ไม่งงกันนะฮะ ซึ่ง เซตนี้นะครับจะเป็นเซตที่เรียกได้ว่ามีชิ้นเซตทั้งหมด 7 ชิ้นนั่นเองนะครับ เกาะไหล่หายไปนะครับ ไม่มีเกาะไหล่นะครับสำหรับเซตนี้กลายมาเป็นเข็มขัดแทนนะครับ แล้วก็มีอาวุธโผล่ขึ้นมาอีกนะครับ 1 ชิ้นเป็น 7 ชิ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่า Effect Set ที่ Full Set เนี่ยก็ยังอยู่ที่ 6 ชิ้นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ถึง 7 ชิ้นก็ได้นะครับ ก็เหลืออีกชิ้นหนึ่งเอาไว้ใส่อย่างอื่น Legendary ชิ้นอื่นเพื่อมา combo กับ Build Set เราก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้มาดูกันที่ Effect Set นิดนึงนะครับ Effect Set 2 ชิ้นเนี่ยเขาบอกว่าPassive Effect นะครับของ Mystic Ally หรือร่างโคลนของเรานะครับ กับ Passive ของ Manta นะครับ Manta คือ skill ออร่านะครับที่ติดเท้าเรานะครับ มันจะเป็นวงวงออร่านะฮะ มันจะเพิ่มขึ้นนะครับความเขาเรียกว่าประสิทธิภาพของ 2 skill นี้นะครับที่เป็น Passive เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลย คือเพิ่มขึ้น 100%นะครับ เรียกง่ายๆว่าคูณ 2 นั่นแหละนะ มีประสิทธิภาพคูณ 2 ถ้า regen เลือดอยู่ 20,000 ก็จะ regen เลือดเป็น 40,000 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ เพิ่ม damage จาก 20%ก็เพิ่มเป็น 40%อะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นไป 100%ของ Mystic Ally แล้วก็ Manta นั่นเอง ทีนี้มาที่เซต4ชิ้นนะครับ เซต4ชิ้นเนี่ยเขาบอกว่า แมนต้าของเรานะครับจะออกมาทั้งหมด 4 skill เลย ซึ่งแมนต้าของเรานะครับมี 4 ชนิดเราต้องเลือกใช้อย่างละ เอ้ยเราเลือกใช้ได้แค่ชนิดเดียวนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่เซตนี้ แต่พอใส่เซตนี้แล้วเนี่ยคือออกมาทั้งหมด 4 ชนิดเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องไปบิวกันดูนะครับ ว่าเราจะใช้แมนต้าอันไหนแล้วก็ใช้ rune อันไหน เพราะว่าแมนต้าเนี่ยเราจะเลือกใช้ได้แค่ 1 อย่างนะครับ อย่าลืม แล้วอย่างนั้นเนี่ยก็จะใช้ rune ได้แค่อย่างเดียวนะครับ ห้ามลืมนะฮะ แต่พอใส่เซตนี้แล้วเนี่ยคือแมนต้าเขาออกมา 4 อย่างเลย แต่แค่เราเลือก rune ได้แค่อย่างเดียวแค่นั้นเองนะฮะ ก็ต้องลองไปเลือก rune กันดูนะครับว่าจะใช้ rune อะไร ทีนี้มาที่เซต6ชิ้นนะครับ เซต6ชิ้นเนี่ยบอกว่า เราจะได้ rune ของ Mystic Ally นะครับทั้งหมด 5 rune เลย คือเป็นดินเรียกได้ว่าเรียกร่างแยกออกมา 5 ร่างนั่นแหละ ดินน้ำลมไฟนะครับ แล้วก็มีEndurance อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นตัวสีออกเขียวๆฟ้าๆนะครับ เป็นเหมือนร่างน้ำร่างโคลนของเรานั่นแหละนะ อันนี้ก็ออกมาทั้งหมด 5 ตัวนะครับ แต่ในหน้าจอของผมมันใส่รองเท้าอยู่นะครับ รองเท้า Legendary ที่เรียกได้ว่า ทำให้ร่างแยกนะครับออกมาเป็นเท่าตัวนะครับ อันนี้อย่างงนะ อันนี้ผมขออภัยจริงๆที่ผมไม่ได้เอาออกนะครับ จริงๆจะมีอยู่แค่ 5 ตัวนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือเมื่อร่างแยกของเราออกมาแล้วนะครับ เราจะได้รับ damage นะครับ 125%ต่อร่างแยก 1 ตัวนะครับ ถ้ามี 10 ตัวแบบผมเนี่ยก็คูณ 10 เข้าไปนะครับ ก็เป็น 1,250 damage ที่เพิ่ม 1,250%นะครับที่เพิ่ม damage ขึ้นมานั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ ลองไปบิวกันดูนะครับ ว่าเราจะเล่นแบบไหนเล่นยังไงนะครับอาจจะเป็นบิวที่สนุกสนุกสำหรับเราก็ได้นะครับสำหรับผมผมก็ชอบบิวนี้นะ เพราะว่ามันเป็นบิวที่เล่นแล้วสนุกดีนะครับ มีร่างแยกออกมาเดินช่วยต่อยช่วยตีนะครับเรียกได้ว่าถ้าอยู่ตัวเดียวนี่โดนลุมยับแน่นอนนะฮะ และมาที่เซตที่ 3 ของ Monk เรานะครับ ก็เป็นเซตที่มีชื่อว่า Monkey King Grab นั่นเองนะครับ เป็นเซต ของซุนหงอคงนั่นแหละนะ เป็นเซตลิงนะครับ เซตนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามี damage แล้วก็เคลียร์ Rift ได้เร็วพอสมควรนะครับ เพราะว่า skill ที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็น skill ที่มีความกว้างอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill Web of Light หรือว่าเป็น skill กระโดดเตะนะฮะLashing Tail Kick นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็น skill ที่แรงนะครับ ใช้แล้วแรงมากนะครับ แล้วก็speed Rift ได้เร็วพอสมควรนะครับสำหรับเซตนี้นะฮะ ทีนี้เรามาดูที่ชิ้นเซตกันบ้างนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ แต่ว่ารองเท้าของเรานะครับ กลายไปเป็นสร้อยไปซะแล้วนะฮะ อันนี้เซตนี้ไม่มีรองเท้านะครับ จะเป็นสร้อยแทนนะฮะ มีทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ เช่นเคยเลย 6 ชิ้นเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ลองบิวกันดูนะครับ ว่าอยากได้ให้มันเป็นเซตแบบไหนผสมเซตกันก็ลองดูนะครับผม ทีนี้เราจะมาดูกันที่ Effect Set นะครับ เซต2ชิ้นนะครับเขาบอกว่าเมื่อเราใช้ skill Sweeping Wind นะครับ skill ที่มีพายุออกรอบๆตัวเรานะครับ อันนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราได้รับ damage ลดน้อยลง 50%เลยนะครับ ก็ทำให้ถึกขึ้นอยู่พอสมควรเลยนะครับ ทีนี้มาดูที่เอฟเฟกต์4ชิ้นนะครับเซต4ชิ้นเนี่ยเขาบอกว่าทุกๆวินะครับที่เราใช้ Sweeping Wind อยู่เนี่ยคือ Sweeping Wind เรายังหมุนอยู่ตลอดเนี่ยทุกๆวิเนี่ยเขาจะสร้างร่างแยกออกมานะครับ ใส่กับมอนที่เราโจมตีนะครับผมแล้วก็ทำการยั่วยุมอนตัวนั้นนะครับมอนที่อยู่เอ้ยไม่ใช่มอนตัวนั้น คือยั่วยุมอนที่อยู่รอบๆนะครับอยู่ใกล้ๆกับร่างแยกที่เราสร้างออกมา จากนั้นเนี่ยมันก็จะระเบิดออกนะครับแล้วก็ทำ damage 1,000%นะครับ ต่อ 1 stack ของ Sweeping Wind นั่นเอง คือสกิล Sweeping Wind เนี่ยจะมีการเก็บ stack ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเราใช้สกิลนะครับ Sweeping Wind ก็จะมี stack ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะไป combo กับสกิล Sweeping Wind นั่นเอง ทีนี้มาที่ full set นะครับหรือเซต6ชิ้นนะครับเขาบอกว่า เขาจะ buff สกิลนะครับ3สกิลนี้นะครับก็มี Rushing Tail Strike นะครับมี Tempest Rush นะครับมีWave of Light นะครับ3สกิลนี้นะครับก็จะถูก buff ขึ้นนะครับ ทำให้เพิ่ม damage เพิ่มขึ้นนะครับ 3,000%นะครับแต่ว่าเขาเรียกว่ากิน stack ไป1 stack นะครับของ Sweeping Wind คือถ้าเกิดกดสกิล3สกิลนี้เนี่ยถ้ากดใช้ 3 สกิลนี้นะครับก็จะลดไป1 stack นั่นเองนะครับของ Sweeping Wind นั่นเองนะครับยังไงก็ต้องเก็บ stack ไว้บ้างนะครับถ้า stack มีไม่พอเนี่ย damage ก็จะไม่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับคือ 3,000%เนี่ยเราจะไม่ได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับถ้าเกิดไม่มี stack Sweeping Wind ให้มันกิน stack นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบิวดีๆแล้วก็ลอง manage ดีๆนะครับว่าจะเล่นกันยังไง แล้วก็มาถึงเซตสุดท้ายของ Monk แล้วนะครับเซตนี้มีชื่อว่า u l i a n a Stratagem นะครับเป็นเซตที่เรียกได้ว่าเล่นแล้วสนุกมากๆนะครับสำหรับผมนะฮะเล่นแล้วโอ้โหติดงอมแงมนะครับช่วงที่เซตนี้ออกมาใหม่ๆนะฮะผมก็ โหชอบมากเลยนะครับมันเป็นเซตที่สไตล์การเล่นประมาณว่าเราจะใช้สกิลกระโดดต่อยนะครับคือ warp ต่อยตุ้ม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 นะครับ7ทีนะฮะ แล้วก็มีการระเบิดด้วยนะครับเป็นเซตที่ตาลิบันมากๆนะครับบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยสำหรับใครที่ชอบสายตาลิบันระเบิดบุ้มบ้ามนะครับแนะนำเลยนะครับเซตนี้เล่นสนุกพอควรนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยเห็น เขาเอามาเล่น solo G Rift กันในชั้นสูงๆนะฮะก็คาดว่าน่าจะเล่นยากอยู่พอสมควรนะครับสำหรับเซตนี้นะฮะ ก็มาดูที่จำนวนชิ้นเซตกันบ้างนะครับก็มี 6 ชิ้นปกติเลยนะครับมีหมวกมีเกาะไหล่มีเสื้อมีถุงมือนะครับมีกางเกงมีรองเท้าปกติเลยนะครับไม่มีอาวุธไม่มีเครื่องประดับมานะฮะ แล้ว มาดูที่ Effect Set กันบ้างนะครับ Effect Set นี่ต้องบอกเลยว่าเซต2ชิ้นนะครับเซต2ชิ้นเนี่ยเขาบอกว่าทุกฮิตที่3นะครับของ Spirit Generator หรือว่าท่าต่อยปกตินะครับ เขาจะทำการ add skill นะครับ คือ buff คือ debuff มอนนะครับ คือยัด skill ใส่มอน ยัด skill exploding palm นะครับ หรือ skill ฝ่ามือระเบิดนะครับ ใส่มอนนะครับ มอนตัวไหนที่ตายเนี่ย มันก็จะระเบิดออกมาบึ้มนั่นเองนะฮะ อันนี้คือ skill exploding palm นะครับ คือพอตีฮิตที่ 3 แล้วโดนมอนเนี่ย มอนตัวไหนที่โดนฮิตที่ 3 เข้าไป ก็จะโดน skill exploding palm เข้าไปด้วยนั่นเองนะครับทำให้มี buff ฝ่ามือติดหัวมอนอยู่นะครับ ถ้ามอนตัวนี้ตายก็จะทำการระเบิดบึ้มนั่นเอง ทีนี้มาดูที่เซต4ชิ้นนะครับ effect set 4ชิ้นเขาบอกว่า Seven Side Strike นะครับ จะทำ damage แบบ double นะครับ double จาก damage ของ damage นะครับ เป็นทุกๆฮิตนั่นเองนะ คือต่อยหมัดหนึ่งจะโดน damage แบบ double นั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ต่อ hit 7 hit ก็จะต่อยเป็น ก็เรียกได้ว่าต่อยเป็น 14ฮิตอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ไม่ได้คือการต่อยเนี่ยยังต่อย 7 ครั้งอยู่นะครับ แต่ damage โดนเหมือนโดน 14 ครั้งนั่นเอง เรียกได้ว่า damage คูณ 2 ก็ว่าง่ายๆนะฮะ ต่อย 7 ครั้ง damage คูณ 2 นั่นแหละนะ จะได้ไม่งงกัน ทีนี้มาที่เซต6ชิ้นนะครับ เซต6ชิ้นก็บอกว่าจะเพิ่ม damage ให้กับ skill Exploding Palm นะครับ หรือ skill ฝ่ามือระเบิดนะครับ เพิ่มขึ้นไปที่ 250%เลยนะครับ และจุดเด่นมันอยู่ตรงนี้นะครับ จุดเด่นมันอยู่ตรงที่ว่า skill Seven Side Strike นะครับ หรือ skill ที่กระโดดต่อย 7 ครั้งเนี่ย มันจะทำการระเบิดฝ่ามือ ไอ้ระเบิด buff ฝ่ามือที่เรา buff ใส่มอนเอาไว้อะครับคือมอนตัวไหนที่ติดฝ่ามือระเบิดอยู่แล้วโดน Seven Side Strike ต่อยไปหมัดเดียวเนี่ย ไอ้ skill เนี่ยก็จะระเบิดเลยนะครับ คือไม่ต้องรอมอนตายแล้ว คือปกติเนี่ย skill เนี่ยต้องรอมอนตายถึงจะระเบิด แต่พอมีเซตนี้ใส่เข้าไปครบเซต full set ปุ๊บ ใช้ skill Seven Side Strike นะครับ ต่อยทีเดียวระเบิดเลยนะครับโหก็เป็นอะไรที่ตาลิบันมากๆ ยิ่ง combo กับ Legendary ที่ทำให้ Exploding Palm นะครับ มันระเบิดแล้วมันไปติดตัวอื่นต่อนะครับ อันนั้นโอ้โหโคตรตาลิบันนะครับ บอกเลยว่าโคตรรุนแรงนะครับ รุนแรงเหลือเกินนะครับเซตนี้เล่นแล้วสนุกเล่นแล้วมันนะครับ เอาไปเล่นใน Rift ปกตินี่ผมโอ้โหมันมากนะครับสำหรับเซตนี้ ยังไงถ้าเกิดชอบนะครับ ก็ลองบิวบิวกันดูนะครับ เอาไว้เล่นแบบขำๆเล่นสนุกๆก็ได้นะครับสำหรับเซตนี้ ยังไงผมก็ยังรอ Blizzard นะครับ เผื่อเขาจะ buff เซตนี้ขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับผมจะได้นำไปเล่น ลองไปเล่นใหม่ดูนะครับว่าโหดขึ้นมากแค่ไหนนะฮะสำหรับเซตทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ Monk นะฮะก็โอเคครับผม ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ เซตของ Monk นะครับ ตอนนี้ก็มาที่ถึงเวลาของการให้ความเขาเรียกว่าระดับการเล่นความยากง่ายการเล่นแล้วนะครับสำหรับส่วนตัวของผมนะครับ ความคิดเห็นของผมล้วนๆนะครับผมคิดว่า Monk นะครับยังเป็นอาชีพที่เล่นยากนะครับ เพราะว่า Monk เนี่ยมันไม่ได้ถึกมากนะครับ แล้วเราต้องเสี่ยงเอาตัวเองนะครับ เอาพลังชีวิตของเรานะครับ ไปอยู่กลางดงมอนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มี skill ที่เอาไว้ลด damage ไม่มีเซตที่เอาไว้ลด damage เนี่ย การที่ไปยืนกลางดงมอนเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ยากนะครับ ที่จะยืนไหวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบิวของที่ทำให้เรานะครับถึกขึ้นนะฮะ แต่ก็ ต้องใช้หลายชิ้นพอสมควรนะครับสำหรับ Monk นะฮะ ไม่เหมือนพวก Crusader นะครับ Crusader นี่แน่นอนเลยคือโล่ของเขาก็มีการบล็อกอยู่แล้วนะครับ อันนั้นยืนได้สบายอยู่แล้วนะครับ แต่ Monk เนี่ยถ้าเกิดจะทำให้ถึกเนี่ยออกจะทำให้ยากสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ต้องดูบิวกันดูนะครับ ลองดูสำหรับผมเนี่ยผมให้ว่า Monk มันยังเป็นอาชีพที่เล่นยากอยู่นะครับ เพราะว่า เท่าที่ผมได้ไปสัมผัสมาคือ หลาย ๆ อาชีพนะครับ ทุก ๆ อาชีพที่ผมเล่นมาเนี่ย Monk เนี่ยเป็นอาชีพที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันแบบมันไม่ใช่สไตล์ของผมหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ ผมเลยรู้สึกว่ามันเล่นยากนะครับ แต่สำหรับใครที่เล่นแล้วนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเล่นยาก แสดงว่ามันอาจจะเป็นอาชีพที่ตรงกับสไตล์ของคุณเองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็เล่นต่อไปนะครับทำดีแล้วนะฮะเล่นไปให้เซียนๆให้เทพๆให้โปรๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Monk ที่เล่นยากนะครับยังไงก็ลองเล่นกันดูนะครับ อยากให้ได้ลองนะครับ เพราะว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจจากคำพูดของผมนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีสไตล์การเล่นที่ต่างกัน ยังไงก็อยากให้ไปลองเล่นกันดูก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยตัดสินใจนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็เรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Monk ครั้งนี้ของผมนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจ ขา Monk กันนะครับ ขอกันเข้ามาเยอะเหลือเกินหลังไมค์นะฮะน้องครับรีวิว Monk ให้หน่อยครับ พี่ครับรีวิว Monk ให้หน่อยครับก็จัดให้แล้วนะครับสำหรับ Monk นะอาชีพต่อไปนะครับ เตรียมตัวไว้เลยนะครับ จะเป็นอาชีพอะไรหลาย ๆ คนน่าจะเดาได้แล้วแหละนะว่าเป็นอาชีพอะไรนะครับ ก็รอชมกันนะครับ รอติดตามชมกัน ถ้าชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนเนี่ยก็มีลิงก์ให้ Donate อยู่ด้านล่างเลยนะครับ ทั้งทาง Paypal แล้วก็ Truemoney เลยนะครับ ช่วยสนับสนุนผมสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดอยากรับชมนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ หลังจากกด Subscribe นะครับ จะขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เจอกันในการรีวิวครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นอาชีพอะไรโปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม